เกลียดกูเป็นคนเดิม เอาไป คิดว่านั่นคือคือเขาเรียกอะไรคือแบบคือทั้งหมดอย่างเงี้ย แล้วเรื่องที่กูพูดเนี่ยมันตั้งสี่เดือนมาแล้วมันไม่ใช่ว่า กูเพิ่งพูดวันสองวันนี้ สี่เดือนมาแล้ว สี่เดือน ที่กูพูดมา แต่เพิ่งจะเอามาเป็นประเด็นวันนี้เพิ่งจะขุดมาแล้วก็ตัดช็อตสั้นๆ ให้กูเนี่ยดูแย่ เดี๋ยวกูจะเปิดได้ฟัง เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวกูค่อยเปิดทีเดียว กูงงกูเบื่อ อะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมด เรื่องไม่เป็นเรื่อง เอามาเป็นเป็นเรื่องปกติคนมาสัมภาษณ์กูไม่ใช่ประเด็นกูนะ คนมาสัมภาษณ์กูเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นประเด็นชาวบ้านแต่วันเนี้ยประเด็นกูเลย สองช่องละ วนเวียนอยู่ไม่กี่ช่องนี่แหละแล้วพรุ่งนี้กูก็ต้องตื่นเช้าออกจากบ้านตีห้าไปรายการช่องห้า เสร็จแล้วตอนบ่ายกูมีรายการต่ออีก ช่องห้าเหมือนกัน คือเรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆเรื่องซากศพ ไม่ได้เป็นเรื่องเลยแล้วกูพูดอะไรไม่ได้มีอะไรผิดเลยถูกทั้งหมด ไม่ได้มีอะไรผิดเลยกูยังยืนยันคำเดิมว่ากูพูดไม่ได้มีอะไรผิดเลย ถูกหมด แต่ไม่ถูกใจไงเออมันไม่ถูกใจไงประเด็น อย่างคลิปเนี่ยที่คนไปตัดกันเนี่ยก็ตัดแบบสั้นๆใครมีคลิปสั้นวะ ที่มันตัดเนี่ย เดี๋ยวนะ เขามีคนส่งคลิปให้อยู่ คลิปเนี่ยมันของจริงเนี่ยมันอยู่วันจันทร์ที่สองกันยา จันทร์ที่สองกันยาหกเจ็ด ไปดูได้ใน YouTube อ่ะมึงฟังเดี๋ยวกูจะให้พวกมึงทุกคนฟัง แล้วช่วยกันเป็นสักขีพยานว่า กูพูดถูกหรือพูดผิด เป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดู พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หา
อ่าฟัง
หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะ
มึงรู้ไหมว่าเขาตัดคลิปกูตัดยังไง
เออครู
ว่าทำไมมัน เล่นยากจัง
ไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กู
นี่มันตัดแค่นี้ คลิปที่มันเอาไปโจมตีกูมันตัดแค่นี้ ฟังอีกทีหนึ่ง เขาเอาไปตัดแค่นี้แล้วจบไม่ฟังคำอธิบาย
เป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบา
เขาตัดแค่นี้ สุดยอดไหมล่ะคนมันชั่วเนี่ย
พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่า
เนี่ย มันตัดแค่นี้ มันตัดแค่นี้เลยเพื่ออะไรเพื่อให้ทัวร์มาลงกู แล้วคลิปเต็มคือ
อันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะ เอ่อครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะไม่เกี่ยวแต่นี่กูพูดถึงความเห็นผิดที่คิดว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อยเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์ มึงไปดูสิต่างประเทศนะมีเยอะแยะสัตว์เดรัจฉานนะหมาแมวก็มีที่ตายแล้วมันไม่เน่าอ่ะ ไปหาดูสิ เออมันจะเกี่ยวหาอะไรกับศักดิ์สิทธิ์ มึงมันปรุงแต่งกันไปเองอ่ะ มีประเทศเดียวนี่แหละกูจะบอกให้กราบร่างศพร่างกายที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ไปสนใจอยู่กับของทิ้งแล้วของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายจะแล้วพวกมึงไปเอามากราบมาไหว้กัน เป็นของทิ้งกันอ่ะ ใช่หรือเปล่า เออ
นี่คือคลิปเต็ม แต่ไปตัดให้กูดูแบบเอาร่างศพครูบาอาจารย์เนี่ยมาเปรียบเทียบว่าเป็นหมา ไปเปรียบเทียบกับหมา มึงดูความใจบาปของคน แล้วก็ให้ทัวร์เนี่ยมาลุมด่ากู กูพูดไม่มีอะไรผิดเลยทุกอย่างที่กูพูดถูกทั้งหมดไม่มีอะไรผิดเลยกูยังยืนยันตรงนี้ว่าสิ่งที่กูพูดไม่มีอะไรผิด เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวช่องอมรินทร์ทีวีไปกูบอกว่าถ้าจะเคารพกราบไหว้เราพูดกันประเด็นไหน ประเด็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กูพูดว่าอะไรกูพูดเรื่องประเด็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กูไม่ได้พูดเรื่องร่างกายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กูก็พูดอยู่ว่าอะไรกูก็พูดอยู่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ที่ดีมีมากมายกูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามครูบาอาจารย์นะกูก็พูดดักไว้เพราะกูรู้ว่าวันหนึ่งจะมีควายมาด่ากูแบบนี้ กูก็คิดไว้แล้วแหละวันหนึ่งมันจะต้องมีกูก็เลยพยายามพูดดักไว้ว่ากูไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์นะ กูพูดเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ แล้วศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าอะไรอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรวยเบอร์ ไม่แรงเกินไปกูยังไม่เห็นว่ามีอะไรแรง ทุกอย่างที่กูพูดมีอะไรไม่จริงลองพูดมาสิ หมาแมวตายแล้วไม่เน่ามีจริงไหม มึงไปหาดูใน Google ยังไงก็เจอ ใช่หรือเปล่า เจอไหม เจอ ศพคนตลอดชีวิตไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยไม่เน่ามีไหมมี มันไม่ได้เกี่ยวแต่กูไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์ กูพูดยกตัวอย่างเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ กูไม่ได้พูดว่าครูบาอาจารย์ ถ้ามึงจะกราบไหว้ครูบาอาจารย์คือกราบไหว้ซากศพของท่านร่างกายสังขารสรีระสังขารของท่าน มึงกราบแล้วมึงระลึกนึกถึงคำสอนของท่านเนี่ย มึงกำลังกราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์ อย่างผู้มีปัญญาแต่ที่มึงไปกราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์คืออะไรขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จมันได้เหรอเนี่ยความหมายของมึงกูตอบคำถามเรื่องคำว่าศักดิ์สิทธิ์ ใครอยากจะโง่เชื่อก็โง่โง่ไปอะนะ จะเป็นพระก็ต้องฉลาดนะกูจะบอกให้ไม่ใช่ฟังที่เขาตัดมาอย่างเดียว แล้วจะเอาทัวร์มาลงกู กูพูดทุกอย่างจริงไม่มีอะไรผิดเลย แต่กูพูดแรงแต่รับไม่ได้แล้วถามว่าที่กูพูดแรงมันจริงไหมจริง แล้วกูดูถูกเหยียดหยามครูบาอาจารย์ไหมไม่เลยกูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามครูบาอาจารย์เลยแล้วกูก็พูดดักทางไว้ก่อนด้วยว่าร่างกายท่านนี้เป็นของทิ้งท่านทิ้งแล้ว มึงจะเอาไปเก็บมาเป็นความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ สอนยันตายก็ไม่เข้าหัวกระบาล ก็ยังงมงายเพ้อเจ้อไร้สาระ กูพูดว่าการกราบไหว้บูชาสิ่งใดก็ตามต้องน้อมไปเพื่อการนึกถึงคำสอน ไม่ใช่นึกถึงการหมดหนี้หมดสิน มันผิด จากหลักสัจจะความจริง กลัวเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยวันวันหนึ่งกูต้องมาเจอกับอะไรไม่รู้แล้วทุกวันนี้ยิ่งกูดังเท่าไหร่คนก็ยิ่งปั่นกูมากเท่านั้นพยายามจะโค่นจะล้มกูลงให้ได้ แล้วการโค่นการล้มถ้าพูดเรื่องความจริงกูไม่ว่าแต่นี่ถึงขั้นใส่ร้ายป้ายสีกูได้คำไม่จริง พยายามตัดในสิ่งที่ไม่ฟังคำอธิบายอ่ะ มึงเข้าใจปะ ไม่ฟังคำอธิบายกูอธิบายขยายความทุกอย่างชัดเจนละเอียดละออหมดแต่ไม่อธิบาย ข้าวยาคูไม่มีเหรอ เอาเขาไม่ได้ทำมาเอานมก็ได้นมขวดเอเอเอไอขวดอะไรนะลูกเดือยอ่ะน้ำลูกเดือยอ่ะ อันนี้จัง แล้วมันเป็นข่าวใหญ่โตมากวันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวอีกสี่สิบนาทีช่องแปดจะเข้ามาสัมภาษณ์เมื่อกี้อมรินทร์ทีวีเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จไปแล้วกูก็ไลฟ์สดเนี่ย แล้วเดี๋ยวช่องแปดเข้ามาอีกช่องหนึ่ง เป็นประเด็นข่าวใหญ่ ถึงขั้นเริ่มขุดคุยเรื่องหนี้เรื่องสินกูเรื่องอะไรสารพัดเริ่มละ เริ่มละ ถ้าพระสร้างวัตถุมงคลแล้วเอาเงินนั้นไปช่วยประชาชนอันนี้ได้บุญหรือบาป มันก็ได้บุญแต่มันไม่ใช่หน้าที่พระ มันเป็นการทำเดรัจฉานวิชา ต่อไปอาจารย์จะไม่มีที่ยืนถ้ายังไม่หยุดสอนบ้านกูที่ดินบ้านกูไม่มีใครสามารถมาไล่กูออกจากบ้านกูได้ กูจะมีที่ยืนในบ้านของพ่อของแม่กูเสมอมึงจำไว้ ยังไงกูก็มีที่ยืน จำไว้จำคำกูไว้ถ้ากูประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม กูจะมีที่ยืนเสมอ และกูจะยังยืนหยัดในการสอนธรรมะนี้ต่อไปไม่ว่าใครจะว่ายังไง เพราะสิ่งที่กูพูดอ่ะมันขัดผลประโยชน์ชาวบ้าน เพราะสิ่งที่กูพูดอ่ะมันขัดต่อความเชื่อของชาวบ้าน แต่ชาวบ้านก็มีความเชื่อขัดกับคำสอนพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นกูจะสอน ให้คนเนี่ยกลับมาหาคำสอนพระพุทธเจ้า กูจะสอนให้คนเลิกงมงายไร้สาระปัญญาอ่อน กูจะสอนให้คนเนี่ยกลับมาจากการ เชื่อในไสยศาสตร์ก้าวเข้าสู่พุทธศาสตร์คือศาสตร์ในการตื่นรู้ กูจะเปิดเผยธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้ธรรมะของพระองค์ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรืองกูไม่กลัว กูจะสอนต่อไป กูไม่เคยกลัวว่าจะไม่มีที่ยืนกูไม่กลัว กูมีที่ยืนเสมอถ้ากูยังซื่อตรงต่อธรรมเช่นนี้ต่อไปไม่มีใครล้มกูได้ ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม กูไม่เคยกลัวกับเรื่องพวกนี้ไม่ยี่หลักกูแค่เหนื่อยล้า เมื่อคืนกูก็นอนน้อย แล้ววันนี้กูต้องมาเจอเรื่องพวกนี้อีกกูก็เลยรู้สึกว่า เหนื่อยหน่ายเหนื่อยหน่าย เหนื่อยหน่ายแค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วกูจะไม่หยุดพูด กูจะไม่หยุดแล้วกูจะพูดแบบนี้ต่อไป กูจะยืนหยัดในคำสอนของพระพุทธเจ้า กูจะพูดตามหลักความเป็นจริง กูพูดแล้วว่ากูจะล้างบางความเห็นผิด กูจะล้างบางความเชื่อผิดๆด้วยหลักคำสอนพระพุทธเจ้า กูจะสอนแล้วกูจะสอนอีก กูจะพูดแล้วกูจะพูดอีกกูจะประกาศแล้วกูจะประกาศอีก กูจะขัดแย้งกูจะขัดแย้งแล้วกูจะขัดแย้งอีกกูจะทวนต่อกระแสโลกนี้แล้วกูจะกระทวนต่อกระแสโลกนี้อีก ความทวนกระแสโลกมันเป็นธรรมดาที่มันจะเหนื่อยล้าจะเหนื่อยยาก เพราะมันเดินสวนขึ้นไป เพราะฉะนั้นกูจะทำต่อไป ไม่มีวันลดละลดเลิก ใครก็หยุดกูไม่ได้ ใครก็หยุดกูไม่ได้ ไม่มีทาง น้ำน้อยจะแพ้ไฟไหมคะไม่มี น้ำน้อยจะแพ้ไฟคำว่าน้อยน้ำน้อยคือน้ำน้อยขนาดไหนอะ ไฟแค่ไฟเปลวเทียนแต่น้ำน้อยของมึงคือขันหนึ่งอะ มึงมีน้ำน้อยจังเลยขันหนึ่งไฟไหม้แล้วไหม้อะไรอ๋อไหม้ปลายเทียน มึงว่าดับได้ไหมได้ได้เพราะมึงคิดเอาเอง ว่าน้ำที่มึงถืออยู่มันน้อย มึงว่าน้ำขันหนึ่งดับเทียนเล่มเดียวได้ไหมได้แต่ในใจมึงคิดว่าน้ำขันเดียวมันน้อยเกินไปดับไฟที่ไหม้ไม่ได้หรอกเพราะเขาบอกว่าไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วแต่ไหม้อะไรไหม้ปลายเทียน มึงมีน้ำขันหนึ่งใช้นิ้วเนี่ยจุ่มน้ำเอาน้ำหยดลงไปเทียนก็ดับแล้ว ใช่หรือเปล่าใช่ปัญหาคือมึงคิดว่าธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมันเล็กน้อยเหรอ ธรรมะพระพุทธเจ้ารุ่งเรืองไม่ใช่ตัวบุคคลแต่เพราะสัจจะความจริงของพระองค์ นั่นเรียกว่าธรรมะรุ่งเรือง สัจจะความจริงของพระองค์ยังไงก็คือความจริงไม่มีใครสามารถลบล้างความจริงของพระองค์ได้ ใครจะเถียงกูได้กูถามแค่นี้เต็มที่ก็ได้แต่กูว่าอะไรด่าว่ากูปามาสว่าร้ายว่าแต่กูพูดจาหยาบคายด่าแต่ว่ากูพูดจารุนแรงแต่ที่กูพูดจริงไหมจริงจริงแต่รับไม่ได้ จริงทั้งนั้นเถียงมาสิว่าอะไรไม่จริง ลองเถียงให้กูฟังหน่อย อย่างประเด็นเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรไม่จริงจริงทั้งหมดอะไรเถียงกูได้ไม่ได้นอกจากอะไรปามาสครูบาอาจารย์ลบหลู่ครูบาอาจารย์ลบหลู่ศรัทธาชาวบ้าน เต็มที่ก็พูดได้แค่นี้ แต่เอาความจริงมาเถียงกับกูว่าจริงหรือไม่จริงได้ไหมล่ะไม่ได้ที่กูพูดมีข้อไหนผิด มันไม่ผิดก็จริงแต่มันเป็นการดูถูกเหยียดหยาม ไม่เอาตัดเรื่องดูถูกเหยียดหยามจอดเอาเรื่องความจริงก่อนที่กูพูดจริงหรือผิดผิดหรือถูกว่ากันตามผิดตามถูกลองพูดมาสิผิดหรือถูก ถูก ทำไมจะไม่ถูกกูพูดทุกอย่างถูกหมด ถูกหมดตามหลักคำสอนแต่ที่กูพูดผิดมีไหมมีกูก็แก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัย แค่นั้นจบ ใช่ถูกต้อง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อเปิดแล้ว เปรียบเหมือนแสงตะวันความเชื่อในโลกเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยลิบหลีมาก ผมไม่สนใจอดีตอนาคตของอาจารย์ผมสนใจแต่ตอนนี้อาจารย์ให้ธรรมะตื่นเชื่อเอออยู่กับปัจจุบันถูกต้อง นี่คือผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมึงต้องอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องสนใจว่าอนาคตกูจะเป็นยังไงเพราะมันยังไม่เกิดขึ้นไม่ต้องสนใจอดีตกูเพราะมันจบลงไปหมดแล้ว หน้าที่มึงคืออยู่กับปัจจุบันว่ากูทำประโยชน์ให้กับศาสนาได้หรือเปล่า กูทำประโยชน์ให้กับพวกมึงได้หรือเปล่า หน้าที่มึงคือสนใจจุดนี้อย่าสนใจตัวผู้พูดให้สนใจที่เนื้ออรรถเนื้อธรรมตามหลักคำสอน นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ต้องสนใจ ว่าสิ่งที่กูกำลังพูดอยู่มันถูกต้องตามธรรมไหมว่าสิ่งที่กูพูดอยู่เนี่ยมันเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าสิ่งที่กูพูดเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขสันดานทางกายวาจาใจสุจริตของมึงได้หรือเปล่านี่ต่างหากคือตัวสำคัญ มึงต้องสนใจปัจจุบันเป็นเหตุไปสนใจทำไมอดีตอดีตมีผลอะไร อดีตไม่ได้มีผลปัจจุบันสิมีผลต่ออนาคตเพราะอดีตมันจบไปแล้ว แต่อดีตกลับมาหลอกหลอนมึงได้ไหมอดีตย่อมกลับมาหลอกหลอนมันได้นั่นเรียกว่าผลจากการกระทำ กูเป็นหนี้ คนเป็นหนี้ย่อมมีความทุกข์อย่างยิ่งในโลกถามว่ากูมีความทุกข์ไหมกูย่อมทุกข์เพราะกูบวชไม่ได้เพราะการเป็นหนี้ แต่กูทุกข์หนักหนาสาหัสจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลไหมไม่กูเลิกทุกข์แล้วเพราะอะไรกูก็ใช้หนี้ไปตามเหตุตามปัจจัยหมดเมื่อไหร่กูก็ไปบวชได้ ตามเหตุตามปัจจัย กูวางทุกอย่างเป็นแพทเทิร์นไว้อย่างละเอียดละออทุกอย่างหมด กูรอด ใช่มีหนี้ก็จ่ายไม่ได้หนีนี่ถ้ากูหนีสิสมควรแก่การด่าทอต่อว่ากู กูเห็นขุดกันจังเรื่องหนี้กู ล้มไม่ล้ม มีคดีไม่มีคดีบางคนบานปลายไปถึงคดีอาญานุ่น เอาเลขบัตรประชาชนที่พวกมึงนะไปเห็นกันในโลกโซเชียลนะไปเช็คดูซิว่ากูมีคดีอาญาหรือเปล่า ไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมกูก็ได้ว่าในชีวิตกูเคยมีคดีอาญามาสักคดีหนึ่งไหม ไม่มีไปหามาสิอยู่ตรงไหนละคดีอาญา กูไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้พวกมึงเป็นหนี้สินกูสอนอยู่ประจำว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก กูพยายามขวนขวายบอกพวกมึงว่าอย่าไปเป็นหนี้ กูนี่แหละเป็นสักขีพยานในการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมของพระพุทธเจ้าได้ดีที่สุดกูจะบอกให้ กูเคยเป็นหนี้ กูเคยเป็นหนี้กูเคยโดนฟ้องร้อง แล้วปัจจุบันกูเลิกเป็นหนี้แล้วกูกำลังแก้ไขหนี้ตัวนี้ ให้จบหมดสิ้น กูนี่แหละเป็นสักขีพยานให้กับพวกมึงได้อย่างชัดเจนว่ากูสามารถละจากกิเลสตัณหาในความอยากได้อยากมีอยากเป็นได้อย่างแท้จริงแล้วกำลังใช้หนี้จนหมดสิ้น ทำไมกูถึงไม่พูดเรื่องคดีความหรืออะไรต่างๆนานาที่พวกอะไรต่างๆอีพวกอีไออีต่างๆนานาพยายามเอาไป เขาเรียกอะไรเอาไปประจานอะไรต่างๆนานาเอาไปพูดเอาไปค้นแขะกูไม่เคยกลัวกับสิ่งเหล่านี้เลยกูเฉยมากเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตและกูกำลังแก้ไขเรื่องในอดีตให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในปัจจุบัน แล้วกูก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่ากูบวชไม่ได้เพราะกูเป็นหนี้ แล้วมันจริงไหมล่ะกูโกหกตอแหลใครตรงไหนอ่ะก็กูพูดตามความเป็นจริงทุกอย่างกูโกหกไม่ได้ แล้วจริงไหมล่ะจริงแต่ทำไมกูไม่เปิดเปิดเรื่องนี้ออกมาอย่างหมดเปลือกเพราะอะไรก็กูยังแก้ไม่จบ กูแก้แก้จบเมื่อไหร่ กูถึงจะสามารถเปิดเผยทุกอย่างได้อะไรที่กูทำได้แล้วกูจะพูดกูจะสอนกูจะด่าแต่อะไรที่กูยังเคลียร์ไม่จบกูจะเจ็บเก็บไว้ก่อนจนกว่ากูจะเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วกูจะเอามาบอกสอนพวกมึงทีหลัง วันสวดมนต์ข้ามปีกูประกาศในงาน สี่พัน คน กูบอกว่าเดี๋ยวกูเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วกูจะเปิดเผยเรื่องหนึ่งทุกอย่างให้พวกมึงเห็นเป็นสักขีพยาน ว่าสิ่งที่กูทำกูประกาศว่ากูเป็นหนี้กูได้แก้ไขทุกอย่างจบสิ้นหมดแล้วให้พวกมึงรอดูวันนั้นกูจะประกาศให้มึงเห็นว่านี่แหละคือความมหัศจรรย์ของหลักคำสอนพระพุทธเจ้า นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของเนื้อแท้เนื้อธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาที่เป็นสักขีพยานแก่ตัวมึงเองได้ไม่ต้องอาศัยใครเป็นสักขีพยาน กูนี่แหละจะเป็นพยานแก่พวกมึงได้อย่างชัดเจนว่ากูสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ จากต่ำสุดจนถึงสูงสุดได้ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า กูนี่แหละจะเป็นพยานในหลักคำสอนที่สามารถเปลี่ยนแปลงสันดานคนชั่วคนเลว ที่ทำลายทำร้ายตัวเองด้วยการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองในทางทุจริตให้ก้าวเข้าสู่ความสุจริตได้กูนี่แหละ จะเป็นพยานแก่พวกมึงได้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลา